สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ATH Channel นะครับกับพบกันอีกครั้งกับการ reaction ครับผมวันนี้เรามา reaction กันต่อนะครับผมกับ PPKrit นะครับ Live Session นะเขาจะมี สี่ เพลงด้วยกันเนาะเพลงเพลงแรกเขาปล่อยไปแล้วนะครับผมก็คือเพลงนอกสายตาเนาะอยู่ในอ่างอาบน้ำมีฟองปุดๆดูไอ้เบื้องหลังไปด้วยคือแบบจัดเต็มมากต้องอย่าลืมต้องมาอุดหนุนน้องเยอะๆต้องมาดู เอ็ม วี น้องเยอะๆนะครับเพราะน้องนี่คือแบบไปไปซื้อเพลงมามาทำ Live Session เองเลยนะครับผมจะโหถ่ายทำ production ใหญ่โตมากไม่ production คือใช้งบอะคือไม่ได้ทำแบบง่ายๆอะไรเงี้ยใช้ความใช้ production ใหญ่โตในการทำแต่ละ live session ขึ้นมาเพราะฉะนั้นก็คืออย่าลืมไปกดติดตามช่อง PPKrit Entertainment แล้วก็ติดตาม live session ของน้องด้วยนะฮะห้ามลืมเด็ดขาดอ่ะทีนี้เรามาพูดถึง live session ตัวที่สองกันชื่อเพลงว่าหวงนะฮะของเอิร์ธภัทรวีนะฮะน้องก็เอามาทำ live session ด้วยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเรามาเมาเมามอยกันนะฮะว่าตอนหลังเนี่ยพอเราดูเบื้องหลังแล้วดู เอ็ม วี แล้วรู้สึกยังไงนะครับผมแล้วก็มีนิดๆหน่อยๆด้วยเหมือนกับเรามี ตอนที่นักข่าวไปสัมภาษณ์บิวกิ้นมาแบบน่ารักมากๆ แล้วก็นักข่าวไปสัมภาษณ์ของพีพีล่าสุดที่น้องไปออกของเมเบลีนอืมอ่ะเดี๋ยวมาพูดคุยกัน วันนี้เดี๋ยวเรามา reaction ก่อนนะครับกับ PPKrit เพลงหวงนะฮะว่าจะน่ารักขนาดไหน ก่อนอื่นขอบคุณทาง PPKrit Entertainment นะฮะที่อนุญาตทำ reaction ได้นะครับ ไปดูเลยกับ PPKrit หวงครับ
แค่ห้ามน่ารักกับใครแบบนั้นเว้นให้ฉันคนเดียวได้ไหมเวลาเธอนั้นมองใครกลัวเขาจะคิดไปไกลได้ไหม
ชุดเวอร์ซาเช่
Not that I can call you mine
ชอบความที่แบบมีไมค์อยู่ตรง
กลัวเธอนั้นเจอใครที่ทำให้เธอนั้นเสียใจเพราะเท่าที่ฉันมองดูก็ยังไม่เห็นใคร
ปลายปากอะ
ที่ไม่ว่านานแค่ไหนก็จะไม่หวั่นไหวแค่หันมามองอยู่ไม่ไกล Just look around you
น้องนี่เหมือนใส่ auto beauty คือสวยแบบดูดีตลอดเวลา
Oh baby ก็เหมือนว่าฉันจะลืมหายใจ
แบบหน้าฉ่ำดูดีมาก
ยิ่งเธอเข้ามายิ่งใกล้เท่าไรก็เหมือนฉันจะได้ยินหัวใจฉันสั่นเพียงพบเธอก็จะไม่ดีทั้งวันในทุกๆความเป็นเธอนั้นทำฉันในหวั่นไหวแค่คิดถึงเพียงรอยยิ้มเธอนั้นก็อุ่นไปทั้งใจเธอเก็บเธอเอาไว้ที่ไหนไม่พบเจอใครไม่ยอมให้ใครได้มองเธอไม่อยากให้เธอนั้นมองใครเพราะถ้ามีใครคิดกับเธอเช่นเดียวกันกับฉัน
ทำผมสีนี้แล้วน่ารักอะชอบ อารมณ์พร่ำเพรื่ออยู่กับตัวเอง
ฉันเองคงทนไม่ไหวแบบนั้น Oh I would cry จะไม่ทำให้เธอนั้นวุ่นวาย Just one thing would you mind อยากขอแค่เรื่องเดียวเท่านั้นแค่ห้ามน่ารักกับใครแบบนั้น
เออน่ารัก
เว้นให้ฉันคนเดียว ได้ไหม เวลาเธอนั้นมองใครกลัวก็จะคิดไปไกลได้ไหม Not that I can call you mine กลัวเธอนั้นเจอใครที่ทำให้เธอนั้นเสียใจเพราะที่ฉันมองดูก็ยังไม่เห็นใคร
อืม
ที่ไม่ว่านานแค่ไหนก็จะไม่หวั่นไหวแค่หันมามองอยู่ไม่ไกล
มีความพีพีมาก
Just look around you Oh baby
มีความแบบเจ้าดื้อเจ้าดื้อ
เธอเก็บเธอเอาไว้ที่ไหนไม่พบเจอใคร
อืมอืม
ไม่ยอมให้ใครได้มองเธอไม่อยากให้เธอนั้นมองใครเพราะถ้ามีใครคิดกับเธอเช่นเดียวกันกับฉันฉันเองคงทนไม่ไหวแบบนั้น
เออเออเออทุบพื้นทุบพื้น
Oh I would cry จะไม่ทำให้เธอนั้นวุ่นวาย Just one thing would you mind อยากขอแค่เรื่องเดียวเท่านั้นแค่ห้ามน่ารักกับใครแบบนั้นเว้นให้ฉันคนเดียวได้ไหมเวลาเธอนั้นมองใครกลัวก็จะคิดไปไกลได้ไหม Not that I can call you mine ก็แค่กลัวเธอไปรักใคร
เสียงน้องดีมากนะ มีเสน่ห์มากเลย
คนที่ฉันมองดูก็ยังไม่เห็นใครที่ไม่ว่านานแค่ไหนก็จะไม่หวั่นไหวแค่หันมามองอยู่ไม่ไกล Just look around you Oh baby แล้วหัน
โอ้ทำไมน้องมันดูดีทุกมุมขนาดนี้วะเนี่ย
มามองคนไม่ไกล Just let me love you.
โอ้ยน่ารักมีโพสต์อ้อยอิงก่อนไปด้วยนะอ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวไปดูเบื้องหลังกันก่อนนะฮะเบื้องหลังเบื้องหลัง
สวัสดีครับพี่พีนะครับผมก็วันนี้นะครับจะไปฟังเพลงของ Live Session นะครับผมก็ตอนนี้ก็ปล่อยไปสองเพลงเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีนอกสายตาเพลงคือหวง แต่ว่าวันนี้พี่จะไปฟังดนตรีของเพลงหวงกันว่าจะเป็นยังไงรูปแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยสำหรับใครที่ดูเพลงแรกไปแล้ว หรือว่าเพลงที่สองแล้วด้วยเนี่ยชอบไม่ชอบอะไรก็ฝากเออคอมเมนต์กันมาด้วย จะได้รู้ว่าแบบเออเราควรจะปรับตรงไหนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ
แต่เพลงนี้มันเคยอยู่ในเรื่องซีรีส์ด้วยถูกปะถ้าจำไม่ผิด
ใช่ ซี
อยู่ในโทรศัพท์ตอนที่คนโทรมา
ใช่เขามาถามหนูเลยว่าที่จริงแล้วแบบคิดว่าถ้าสมมติอยากได้เสียงเพลงรอสายในแบบในเรื่องเนี่ยอยากได้เพลงอะไรหนูบอกเพลงนี้เลย
อืม
หรอ
ใช่คือไม่เกี่ยวกับตัวละครด้วยหรืออะไรด้วยเขาแค่มาถามว่าถ้าจะตั้งริงโทนจะตั้งเพลงอะไร
ตายแล้วงี้ต้องไปซื้อตามแล้วปะ
ต้องไปซื้อเลย แบบเวอร์เวอร์เวอร์ก็ไม่เซอร์ที่จริงมีสี่เพลงมี surprise guest ด้วย
อ่ามี surprise guest
เออมี surprise guest ด้วย
ในเพลง
ด้วย
เหรอ
สุดท้ายแต่ไม่บอกหรอกว่าใคร
อ่ะก็ต้องรอดูกันต่อไปนะคะ
ครับผม
โอเคค่ะ
ใครอ่ะ
ครับผมวันนี้เราก็อยู่กับพี่เบลแล้วก็พี่เอมนะครับผมซึ่งได้พี่เอมมาช่วยทำดนตรีให้
สวัสดีครับ
ที่จริงเป็นน้องเนาะ
น้อง
ใช่ใช่แต่หนูเรียกพี่อยู่แล้วพี่เอม
อืมดนตรีออกเป็นแนวอะไรคะก่อนที่พีพีจะได้ฟังวันนี้
มีความ chill hop นิดหน่อยครับ แล้วก็ผสมกับความเป็น อาร์ แอนด์ บี อะไรอย่างนี้ครับ คอนเซ็ปต์ก็คือเหมือนกับพี่เบลอยากให้มันสนุกขึ้นเนาะให้มันมีความอ่าน่ารักเหมือนต้นฉบับ แล้วก็มีความเป็น
ชุดพราด้าชุดนี้
พี่พีพีอยู่ด้วย
แล้วน่ารักไหมแล้วน่ารักไหม
ของพีพีน่ารักจังเลย
น่ารัก
เอ้ย
อ
Chill hop ก็คือเหมือนเป็น
ืม
beat แบบฮิปฮอปแต่ชิลๆอ่ะ
ใช่
อ่ะเดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะ
อันนี้ต้องร้องคู่กันเนาะ
เวลาเธอนั้นมองใครรู้อ๋อเหมือนขึ้นมาเลย
ใช่
Not that I can call you mine รู้ว่าเธอนั้นเจอใครที่ทำให้เธอนั้นเสียใจน้ำเธอจะดีหัวใจฉันสั่น
อ่า
อันนี้เป็นการบิวไปเล่นในบิวไปด้วย
อ่ะเล่น เอ็ม วีไปด้วยอ่าอ่า Beginner
พบเธอก็ทำให้ดีทั้งวัน
โอ๊ยตายตายตาย
ทุกเย่เธอนั้นทำฉันให้หวั่นไหว คิดถึงเพียงรอยยิ้มเธอแล้วฉันไปทั้งใจ
โอ้ยพีพีการละครมากลูก
มีภาพประกอบ อย่าห้ามน่ารักกับใครแบบนั้น เว้นให้ฉันคนเดียวได้ไหม เธอเธอนั้นน้องใครกลัวว่าเธอคิดไปไกลได้ไหม Not that I can call you mine
เสียงดีมากมีเสน่ห์มีลูกเล่นในการใช้เสียงอะ
กลัวเธอนั้นเจอใครที่ทำให้เธอนั้นเสียใจ
แล้วก็ live session ของเราเสร็จแล้วไม่ต้องถ่ายแล้วก็คือเอาอันนี้ไป
อ่ะจบ
ใช้เลยใช้เลย
จบแบบ
อ่ะถามพี่พีดีกว่าได้ยินดนตรีครั้งแรกเป็นไงบ้าง
พี่รู้สึกว่ามันน่ารักดีนะแล้วก็ก็มีความแบบคือพี่รู้สึกว่ามันมันก็ต่างจากที่เคยทำมาด้วยด้วยจังหวะด้วยด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ยมันก็อาจจะเร็วขึ้นครับผม
ต่างกับ เวอร์ชันตั้งต้น
อืมก็ถือว่าผ่านให้กี่ผ่านคะ
ไม่รู้เลยครับแล้ว
มีสามผ่าน
สามผ่านให้ให้เท่าไหร่ผ่านคะ
สามผ่านนะ
เย้ อ่ะ ก็คือแกล้งพุ่มกับตลอดวัน
กลับพุ่มกลับไปแล้ว
อืม
ถามพี่เบล
อ่ะพูดถึงในเรื่องของเพลงก่อนอ่ะพี่เบ
ถามพี่เบล
ล
ครับขอโทษครับ
ก็
ถาม
ให้พี่
เพลงเพลง
พี่เบล
เบลพูดถึงทำไมถึงเลือกเพลงนี้
จริงๆก็คุยคือพี่พีชอบพี่เอิร์ธอยู่แล้วแล้วก็
ไม่พี่ไม่ชอบ
เอ้า
ฮะ พี่เอิร์ธคะพี่เอิร์ธพี่เอิร์ธพี่ไม่ชอบ
พี่เอิร์ธ cancel เพลงเลยแล้วก็ใช่แล้วก็พี่เอิร์ธมา
ไม่ชอบชอบอยู่แล้ว
produce ให้ตอนเพลง I Do It ก็คุยกับเอ้ยพีพีเราน่าจะทำเพลงที่มันแบบเนื้อหาน่ารักน่า
รีบ น่า
อืม
รักมีจังมี
รัก
อืมพี่เอเคยมาร่วมงานด้วยแล้ว
groove มีจังหวะอะไรอย่างเงี้ย
เพลงน่ารักนะตัวจริง
อ่ะมาถึงพุ่มกับค่ะพี่ลี
ก็ก็น่ารักน่ารักเหมือนเพลงที่ส่งมา
อืม
ดูได้จากชุด
แต่เหมือนว่าเราจะมีกิมมิกอะไรบางอย่างเนาะสำหรับเพลงนี้
แก้มแดง กิมมิกใช่กิมมิกกิมมิก
ก็คือเราจะโหนสลิงเนาะ
ใช่โหนสลิง
action เนาะ
แล้วก็มี
อ่า
โอ
ระเบิด
ใช้
ยพี่พี
อ่ะแล้วสิ่งพิเศษอีกอย่างหนึ่งนี้ค่ะแทนไปแล้วนี้เลยค่ะ
เรากำลังเลือกกันอยู่พอดี
ร้านเพชร
เครื่องประดับคือโอ้ยตู้เพชร
เพลงที่ติดชอบวันนี้ ก็ไปดูกันว่าตัว live session นี้จะออกมาเป็นยังไงนะครับ
จ้า
งอนแล้วนะ
มีการเรียกว่างอนแล้วนะอะไรอย่างงี้เออ
แค่ห้ามน่ารักกับใครแบบนั้นเว้นให้ฉันคนเดียวได้ไหม เวลาเธอนั้นมองใครกลัวเขาจะคิดไปไกลได้ไหม
ชอบ ได้ไหม
Not that I can call you mine กลัวเธอนั้นเจอใครที่ทำให้เธอนั้นเสียใจ
ท่าอะไร
ทำไรอ่ะ
ถ่ายรูปถ่ายภาพนิ่ง หลบได้ป่ะ ถ่ายไม่โฟกัสเลยเนี่ย
เออมึงไม่รักตั้มเลยนะเดี๋ยว
เออใช่
ไม่รักพี่เขารักคนเดียวของเขาไง
ใช่
คุยกับกล้องหน่อยเร็วคุยกับพูดใน vlog หนูหน่อยพูดในพูดใน vlog หน่อย พูดในพูดใน vlog หน่อย
พูดไม่ได้
พูด
พูดไม่ได้
พูดเลย ก็คืองอนงอนแล้วก็
ใช่ใช่งอนงอนนี่น่าน้องเชลมากะฮองเออตาเหลืองก็ได้นะตาเหลืองก็ได้นะไม่ได้ ได้ได้
เธอกับเธอเอาไว้ที่ไหนไม่พบเจอใคร
เรเชลมาก็ห้อง
ไม่ยอมให้ใครได้มองเธอไม่อยากให้เธอนั้นมองใครเพราะถ้ามีใคร คิดกับเธอเช่นเดียวกันกับฉัน ฉันเองคงทนไม่ไหวแบบนั้น Oh I would cry
จริงๆ skill น้องก็คือเล่นกล้องเก่ง
จะไม่ทำให้เธอนั้น
เพราะว่าแบบชอบแบบว่ามีศาสตร์ในการ
Just one thing would you mind
เล่นละคร สวมบทตัวละครอยู่ในตัวตลอดเวลา
อยากขอแค่เรื่องเดียวเท่านั้นแค่ห้ามน่ารักกับใครแบบนั้นเว้นให้ฉันคนเดียวได้ไหม
เนี่ยเนี่ยโอ้ งอนงอน
เหมือนปะ
กระหน่ำเหมือนอยู่โรงงานไซโล
อันนี้เป็นซีนที่แบบเราต้องหลับจริงประมาณสิบชั่วโมง
อุ้ยก็สบายเลย
อุ้ย
ใช
สิ
่
ง่ายเป็นการจูแรงที่ดีมากเลย
เนี่ย
แกให้มาเลย Energy เขาเหลือล้น
แค่ห้ามน่ารักกับใครแบบนั้น เว้นให้ฉันคนเดียวได้ไหม เวลาเธอนั้นมองใครกลัวก็จะคิดไปไกลได้ไหม Not that I can call you mine
ขนาดน้องยิ้มกับกล้องแล้วมันน่ารักมากเลยอะ
กลัวเธอนั้นเจอใครที่ทำให้เธอนั้นเสียใจ
ครับผมก็ที่จริงก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเพลงห่วงก็จะเป็นแนวแบบว่าน่ารักน่ารักตอนแบบวิธีการแบบเล่นก็คือแบบ acting แบบการ์ตูนการ์ตูนหน่อยมีความแบบน่ารักสดใสอะไรอย่างเงี้ยครับงอนงอนอะไรประมาณนี้ครับผมหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับสำหรับเพลงห่วงนะครับผมแล้วก็ยังมีอีกสามเพลงนะครับใน Live Session อยากให้ทุกคนไปติดตามกันนะครับ
สามเพลงเหรอแล้วก็หมายถึงว่าออกมาถึงออทั้งหมดคือสี่เพลงถูกไหม ก็คือเขาพูดสามเพลงหมายถึงว่ารวมนอกสายตาด้วยถูกไหมก็คือมีทั้งหมดสี่เพลงเนาะนอกสายตาห่วงแล้วอีกสองเพลงเนาะ อืมอ่ะชอบความที่มันเป็น live session นะคือพอเป็น live session เนี่ยมันไม่มันจะต้องมีความอย่างหนึ่งคือใน เอ็ม วี มันจะต้องไม่ใช่แบบว่าเป็นเหมือน เอ็ม วี อ่ะมันแต่มันจะต้องมีการติดไมค์อ่ะเหมือนตอนที่ร้องนอกสายตาเขาจะมีการถือไมโครโฟนร้องตลอดเวลาเนาะอันนี้ก็เหมือนกันพอเป็น live session มันก็มีการติดไมค์เขาก็ต้องมีไมค์ติดหู ร้องตลอดเวลานะครับผมเออมันก็จะเหมือนกับว่ามีความเป็นแบบ เออทำตามชื่อคือ live session ไม่ใช่การเล่น เอ็ม วี มันคือการร้องเพลงเออชอบชอบตรงที่ว่ามันมันยังมันยังติดอยู่กับคำว่า live session อยู่แล้วมันก็ไม่ลืมการมีไมค์อะไรอย่างเงี้ยเออความน่ารักของมันอีกอย่างหนึ่งคือเขารู้สึกว่าพี่พีเขาเป็นคนที่น่ารักอยู่แล้วแล้วเขาเป็นคนที่เล่นหูเล่นตาเล่นได้ทุกรูปแบบแล้วเหมือนกับไม่ว่าจะทำหน้าตาแบบไหนอ่ะมันจะเหมือนกับใส่ filter auto แบบ auto คิ้ว auto beauty auto แบบ retouch skin ก็คือเหมือนกับว่าผิวจะแบบสวยตลอดเวลาคือแบบเออมันแบบคือน้องดูดีในทุกมุมมากๆอยู่แล้วเลยมันใส่ auto เออมัน adjust มาเรียบร้อยแล้วถ้าเป็นพวกเราคือมันมันต้องคอยมาลบคอยมาแก้คอยมาเติมคอยมาลบผิวอย่างงี้ใช่ไหมแต่น้องไม่ต้องเลยเหมือนน้องแบบ ใส่ฟิลเตอร์ไปบนหน้าเรียบร้อยแล้วคือแบบโอ้มันน่ารักอะแล้วมันปังแล้วน้องเขาแบบด้วยความเป็นนักแสดงนะ สวมบทละละครเก่งแล้วไม่พอคือเวลา character ชอบเล่นเป็นเหมือนกับแบบเป็นเหมือนตัวละครสมมุติอยู่แล้วบทบาทสมมุติมันทำให้เวลาเขาเล่นหูเล่นตากับกล้องอะมันดูเป็นธรรมชาติมากแล้วมันดูน่ารักอะแล้วชอบแบบอารมณ์แบบ จะแบบน่ารักก็ได้มีความห่วงๆนิดหน่อยมีความดื้อๆหน่อยๆมีความงอนๆหน่อยๆอะไรเงี้ยชอบตอนที่ทุบพื้นนะแบบ อย่างเงี้ยคือแบบเอ้ยน่ารัก <laughs> คือแบบ <laughs> คือแบบทุบพื้นแบบเหมือนเด็กดื้อเหมือนงอนอ่ะเหมือนทำไมฉันไม่เขาไม่มาหาฉันอะไรอย่างเงี้ยคืออารมณ์แบบเออมันให้ feeling แบบนั้นซึ่งมันก็ดูน่ารักดีอะไรเงี้ยโอ้แล้วต้องบอกว่า ไม่ไม่กี่คนที่เข้ากับชุดวอร์ซาเช่ได้แต่น้องใส่วอร์ซาเช่แล้วทุกคนน่ารักอะคือเห็นวอร์ซาเช่น้องใส่แล้วอยากไปซื้อตามเลยอะคือแบบ น่ารักอะแต่ถ้าเราซื้อตามมันคงจะแบบไม่น่ารักแบบเนี้ย <laughs> เออแต่แต่คือเห็นแล้วอยากจะซื้อตามจริงๆคือแบบ คือทำให้แบบพอเอาเสื้อผ้ามาลงอยู่บนตัวทำให้เสื้อผ้ามันดู shine ขึ้นแล้วมันดูแบรนด์ดูน่าจับขึ้นอ่ะเออเป็นคนอีกคนนึงที่แบบพอไปใส่เสื้อผ้าดีๆที่เป็นแบรนด์ luxury แล้วว่ามันดูเหมือนกับอยากจะเข้าถึงแบรนด์นั้นได้ง่ายขึ้นเนี่ยจะไปลองใส่แบรนด์นั้นมากๆอะไรเงี้ยเหมือนช่วงที่เขาใส่ Celine เนี่ยทุกคนก็อยากจะไปซื้อเสื้อยืด Celine ใส่ตามพีพีอะไรเงี้ยเออมันแบบใส่แล้วมันขึ้นแล้วมันน่ารัก อันนี้เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของน้องเนาะมันไม่ใช่ทุกคนที่จะเป็นแบบเสน่ห์แบบนี้ที่จะใส่อะไรแล้วเหมือนไม้แขวนแล้วว่าเอาตัวเองเป็นไม้แขวนเนาะใส่ปุ๊บแล้วก็จะดูขึ้นได้แบบแบบนี้อะไรเงี้ยเออ ด้วยความที่ ไม่รู้สิมันเป็นเสน่ห์ของน้องจริงๆแล้วด้วยผมทรงนี้ด้วยแบบความคิ้วของน้องมันเพิ่มขึ้นไปอีกอะไรเงี้ย ชอบชอบชอบที่น้องเขาได้เป็นตัวของตัวเองแล้วเขาเป็นตัวของตัวเองแล้วแบบมันน่ารักอ่ะอืมมันเป็น character ที่ใครๆก็ชอบแม่พี่ยังชอบ character ของพีพีเลยอ่ะพี่ๆที่ทำงานหลายๆคนก็ชอบ character ของน้องพีพีรู้สึกว่าเป็นแบบ ดูแบบเป็นคนตอบคำถามเก่งดูเป็นคนที่แบบฉอเลาะดูเป็นคนแบบขี้เล่นพูดคุยกับคนอื่นแบบน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยซึ่งเป็นแบบเป็น character ที่แบบใครๆก็เอ็นดูอะไรเงี้ยอืม อ่ะแล้วก็พูดถึงบทสัมภาษณ์เขามีไปสัมพงสัมภาษณ์กันมาถูกไหมเพราะว่าเหมือนกับนักข่าวไปสัมภาษณ์เหมือนกับสัมภาษณ์ลังโคมก่อนมั้งตอนที่บิวบิวกิ้นเขาไปออกงานแล้วเขาสัมภาษณ์เรื่องแบบว่าเออเห็นแบบวันนี้พีพีเขาปล่อย live session หวงมาแล้วเป็นยังไงแล้วบิวกิ้นก็บอกว่าโอ้ยเพลงเนี่ยเหมาะกับพีพีที่สุดแล้วใช่สุดเลยของตัวพีพีก็คือบิวกิ้นไม่รู้จะสื่อมาถึงอะไรนะแต่อาจจะถึงว่าอะไรเป็นแบบขี้หวงเหรอหรือว่าพีพีเป็นคนขี้งอนเหรอหรืออะไรอย่างเงี้ยเออแต่เขาบอกเนี่ยเพลงเนี้ยใช่สุดแล้วของพีพีอะไรเงี้ยแล้วพอเขาไปถามพีพีวันเมเบลีนเนาะว่าแบบว่าเอ๊ะตกลงพีพีร้องเพลงเนี้ยต้องการสื่อถึงใครห่วงใครหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยพีพีก็บอกว่ามันก็แบบไม่รู้ไม่ได้ไม่ได้ห่วงใครปกติก็ห่วงก็คือแบบอ่ะ คุณพ่อคุณพ่อคุณพ่อคุณแม่ก็จะห่วงพีพีตลอดอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็จะเลี่ยงไปที่คุณพ่อคุณแม่แทนอะไรเงี้ยเลยก็ไปถามนักข่าวแก้บอกว่าแบบอ้าวแล้วบิวกิ้นเขาพูดเหรอว่าเขาห่วงหนูอะไรอย่างเงี้ยเออ <laughs> เขาห่วงหนูหรือเปล่าเขาห่วงหนูเหรอเขาห่วงหนูเหรอเขาบอกว่าเขาห่วงหนูเหรอเวอร์มาก <laughs> ชอบมากกับการตอบคำถาม <laughs> แล้วเปิดให้แม่ดูนี่แม่หัวเราะไปด้วยเลย <laughs> คือแบบเออเป็น energy การตอบคำถามที่แบบว่าน้องเขามีลูกเล่นแล้วมันดูแบบมันไม่ได้ดูแบบ มันเป็นลูกเล่นที่น่ารักอ่ะแล้วคือใครๆเห็นแล้วก็จะเอ็นดูอ่ะคือแบบน่ารักมากจริงๆ อ่ะ เอ็นดูน้องมาเยอะๆนะครับผมแล้วก็ใครยังไม่มาดูคลิปน้องนะครับมาช่วยมาดูด้วยนะครับยอดวิวเนี่ย ทำไมยังไม่มาดูคลิปกันอีกมาดูด้วยนะจ๊ะ แล้วก็มา follow subscribe พี พี Grid Entertainment ด้วยเนาะแล้วก็อาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าเหมือนกับจะว่าไม่มี live session เนาะเพราะว่าเขาจะเข้าสู่ เอ็ม วี เพลงใหม่ของพี่เบลสุพลเนาะพี่เบลสุพลจะปล่อยเพลงใหม่นะชื่อเพลงว่าเท่าไหร่ก็ไม่พอนะฮะก็เป็นเพลงที่ได้ตัวเอก เอ็ม วี ที่มาแสดงเนี่ยเป็นบิวกิ้นกับพีพีด้วยนะครับผมผู้กำกับไม่ต้องพูดถึงเลยใครจ๊ะ คนเดิมคนดีนะครับบอสกูโนนะครับผมก็คือ คนนี้มานี่ เอ็ม วี น่าจะปังนะฮะและ เอ็ม วี น่าจะดราม่าหรือน่าจะมีบทอะไรที่มันแบบว่าบทที่ให้แบบว่าพูดง่ายๆคือหนึ่งซีนพูดได้ล้านมิติกับบอสกูโนนะครับผมเออรอดูกันแล้วกันว่า เอ็ม วี จะเป็นยังไงนะครับผมกับเพลงของพี่เบลสุพลเพลงใหม่เนาะกับเพลงชื่อว่าเท่าไหร่ก็ไม่พอนะครับผมอ่ะเดี๋ยวลองมาดูกันใน สัปดาห์นี้นะฮะสัปดาห์นี้วันที่สามสิบมิถุนายนเขาจะปล่อยเพลงโอเคครับอ่ะวันนี้ประมาณนี้นะครับผมขอบคุณทุกคนที่มาติดตามกันด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับติดตามที่เสียงทาง YouTube Instagram Twitter และก็ Facebook ครับวันนี้พี่แฮมไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย